ที่แล้วมาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาต่างคนต่างก็สมัครใจเพราะเห็นว่าเป็นทางพ้นทุกข์จึงได้เข้ามารวมกันอยู่ในวัดวา,าศานานี mm hmm. เมื่อเรามีจุดประสงค์อย่างนี้แนละ้ว ก็ต้องคอยระมัดระวังจิตใจตัวเองให้มันสร้างมั่นอยู่ในสัจจะความจริงใจที่เราได้ตั้งไว้เพราะว่าชีวิตของปุุชนเนี่ยมันมีมารคือกิเลสคอยขัดขวางการดำเนินข้อวัดปฏิบัติไม่ใช่ว่ามันทำไป อย่างราบรื่นได้ทีเดียวก็เพราะมีมานคือกิเลสนี่แหละเป็นสิ่งที่คุกคลีชีวิตนี้มาในสงสารมันนับชาติไม่ท้วนจึ่อด้เกิดมีพุทธศาสนานี่ขึ้นมานี่แต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่รู้อุบายวิธีขจัดกิเลส มาประทามออกจากกิตใจของคนเราได้นอกจากนั้นแล้วก็มีสาวกพูดบรรลุมรรคผลตามพระองค์นั่นเป็นผู้ช่วยเหลือพระองค์แนะห้นทางออกจากทุกข์ให้คนทั้งหลายนอกจากสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครในโลกนี้นะที่จะมาชี้ หนทางออกจากทุกข์ให้ได้โดยถูกต้องนะไม่มีดังนั้นการที่เราได้มีบุญวาสนาบารมีหนูส่งให้เรามีศรัทธาเลื่อมใสในแนวทางที่พระพุทธองค์ทรง,สงแสดงไว้อย่างนี้แล้วนะเราต้องพยายามละมัดระวัง อย่าให้มานคือความชั่วแล้วมันมาขัดขวางอย่าไปหลงกลของมานคือความชั่วที่มันมาหลอกล่อจิตใจให้คลอยเผลอไปจากหนทางที่ถูกต้องเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามานมันหลอกลวงรู้ได้โดยที่ต่างคนต้องมาดูจิตตัวเอง เมื่อจิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอยแล้วนั่นแหละมันถูกมานมันหลอกลวงเอามันผลักดันเอาเราต้องดูจิตนั้นอย่าไปดูอย่างอื่นอยากรู้ว่ามานคือกิเลสมันขัดขวางทางเดินของตนอย่างไรนี่ถ้าไปดูที่อื่นไปดูอย่างอื่นนั้นไม่รู้หรอกไม่รู้ ไม่รู้มานไม่เห็นตัวมานต้องให้เข้าใจกิเลสสำมารมานคือความรักความใคร่ความโกรธความพยาบาทอย่างนี้นะความหลงความเมามันมีอยู่ที่ไหนสันก็มีอยู่ที่จิตดวงนี้เองไม่ได้มีอยู่ที่อื่นเลย จิตตรงนี้เกิดความรักความใคร่ขึ้นมาจิตจิตตรงนี้มันไม่ชอบกับสิ่งใดขึ้นมามันก็โกรธอย่างนี้เลยจิตตรงนี้เมื่อมันไม่ฉลาดมันก็หลงกลของมารมานมันแสดงมายาสาไถ่หลอกลวงให้เกิดความเห็นผิดก็เห็นผิดไปตามมาร เห็นของไม่สวยไม่งามก็เห็นว่าเป็นของสวยของงามไปของไม่เที่ยงไม่ยย่งยืนก็เห็นว่าเป็นของเที่ยงอย่างยืนไปเยี่ยนี่เนะี่ยความรักความใคร่นี่เป็นสิ่งที่ควรละกับส่งเสริมความรักให้มีกำลังแรงขึ้นไปเรื่อยๆนี่อันนี้เราเรียกว่าหลงเข้าใจผิดวิปร,ราสไปจากความเป็นจริง ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ในรักษา่งความหลงมันเป็นอย่างไรเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามระงับความไม่รู้เหล่านี้ให้ออกไปจากขิดใจให้ได้โดยเพ่งดูสภาพความเป็นจริงของสังขารร่างกายที่ดวงขิดอาศัยอยู่นี่ ความจริงมันเป็นอย่างไรมันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยากอะไรอะเพราะมันมีอยู่มันเห็นกันอยู่มันรู้สึกอยู่ตลอดเวลาความไม่เที่ยงมันก็แสดงให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเลยความเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากนี่มันก็แสดงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน,นความเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ ไม่เป็นไปตามใจหวังอันนี้มันก็แสดงให้เห็นอยู่เรื่อยมาถ้ามันบังคับได้แล้วมันจะเจ็บใครได้ป่วยอย่างไงแล้วร่างกายอันนี้นะมันก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะมันจะไปแก่ชราทุลภาพยังไงใครจะอยากเป็นล่ะเป็นอย่างนี้แต่นั่นแหละมันบังคับไม่ได้มันก็ต้องเป็นไปตามกฎธรมรมดาของมัน นี่ความจริงของสังขารมันแสดงให้เห็นให้รู้อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้แต่แล้วคนส่วนมากประมาทปล่อยจิตของตนให้คิดส่งสายออกไปนูน้นออกไปข้างนอกนูน่นไปชื่นชมยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใครพอใจต่างๆในโลกไปอยู่โน่น แอ่แล้วร่างกายสังขารมันวิบัติแปรพวนนอยู่นี่ไม่มองดูเลยเพราะฉะนั้นคนเรามันถึงหลงถึงเมานังโบราณท่านกล่าวไว้ว่าหลงเมียลืมแม่คนว่าหลงกายก็ลืมแกนี่อันนี้มันก็เป็นความจริงเลยอันผู้ดใดห,หลงเมียมากๆเข้าไปแล้ว ธรรมดาไอ้ลูกสะพ้ยกับแม่ย่าเนะี่ยมันไม่ถูกกันไอ้เมียก็สอเราะสามีให้ตีตุนห่างออกจากแม่ไอ้สามีไม่รู้คนมายาของเมียก็ไปตามเมียทิ้งแม่อย่างนี้ก็มีอยู่ทมไปหลรงร่างกายสังขารอันนี้คิดว่าตนเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เรื่อยไปเพราะ เพราะว่าร่างกายนี้มันทุดโทมลงเอาตกแต่งมันเข้าไปเอาอะไรต่ออะไรมาประดับประดามันเข้าไปให้มันหนุ่มมันสาวอยู่เรื่อยไปเนี่ยท่านนี่ว่าหลงกายลืมแก่นั่นจะประดับประดาอย่างไงก็มันก็ไม่ไหวหรอกเมื่อมันสํารุดทุดโทมลงไปแล้วปกปิดไม่อยู่ผมมันงอกไปแล้วเอาสีมาย้อม ย้อมมันก็เพ่นไปได้โชคราวเท่านั้นเละนอนหนึ่งันก็ขาวคืนของเก่าก็เป็นอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละคนเราที่มันไม่รู้แจ้งความเป็นจริงของอัตภาพร่างกายอันนี้ก็เพราะว่าปล่อยจิตใจของตนให้เลื่อนลอยไปตามกระแสของโลกบางคนก็อ้างว่า โอ้ยเป็นคราวาญเนี่ยมันมีการมีงานมากมายต้องคิดอ่านการงานสารพัดไม่มีเวลาที่จะมาภาวนาพุทโธธรมโมสังโฆอะไรเลยก็มักจะอ้างอย่างนั้นแหละส่วนมากนะไอ้ข้ออ้างอย่างนั้นน่ะมันเป็นการแก้ตัวทางหากหรอกความจริงนะคนเราไม่ใช่ว่าจะไปคิดอ่านการงานอยู่ตลอดเวลาได้ ถ้าใครไปคิดอย่างนั้นมันก็เป็นโลกประสาทต,ตายกันเลยไม่เหลือแล้ว <c oughs> มันก็คิดกันเป็นครัง้งเป็นคราวเท่านั้นคิดอ่านการงานต่างๆก็ดีแต่ขั้นพอเลิกจากการคิดอ่านการงานแล้ววันนี้มันก็เพลินไปในเรื่องสนุกสนานไปเสียไอ้เรื่องจะน้อมจิตคิดเข้ามาสู่ธรรมะ หรือธรรมชาติของร่างกายสังขารที่มันเป็นอยู่อย่างไรนี่ไม่ค่อยน้อมเข้ามาเลยส่วนมากนะมีแต่ปล่อยจิตให้เพลินไปตามกระแสของโลกเพราะโลกนี้มันวิจิตพิสดารมนุษย์เป็นผู้ปรุงเป็นผู้แต่งขึ้นมนุษย์ผู้เพลิดเพลินในการมคุณเหมือนกันนี่แหละตกแต่งประดิษฐ์ประดอยขึ้นมา หลอกตาลวงใจของคนให้หลงให้เมาไปอยู่ในโลกนี้คล้ายๆกับว่าตาบอดจูงตาบอดก็แล้วกันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราผู้เป็นชาวพุทธที่แท้จริงเนยะไม่ควรที่จะปล่อยให้จิตใจมันหลงงมงายไหลไปตามกระแสของโลกนี้โดยส่วนเดียว เราต้องทวนกระแสจ,จิตเข้ามาภายในอยู่บ่อยๆนี่ทางที่ถูกต้องนะการปฏิบัติมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องทวนกระแสจ,จิตเข้ามาเพ่งดูอัตภาพร่างกายเพ่งดูดวงจิตอันนี้อยู่เสมอเมือ่อเมื่อเราทวนกระแสจ,จิตเข้ามา ตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันก็เห็นอน,นิจจังทุกขังอนัตตาทันทีเลยความไม่เที่ยงมันก็ปรากฏอยู่ในจิตใจนั่นแหละความเป็นทุกข์ทนได้ยากลําบากอย่างไรนี่จิตก็รู้อืมชัดๆเลยทีเดียวความเป็นอนัตตาของร่างกายอันนี้มันก็รูอ้อย่างนี้แหละก็มเมื่อทวนกระแสจิตเข้ามามากรวดดูจิตตัวเองมันเห็น ความจริงของร่างกายอยู่อย่างนี้จิตนี้มันก็จะไม่หลงไม่เพลินไม่เมาไปเกินขอบเขตถึงแม้จะเพลินไปบ้างก็แบบมีสติสมปัญญะอยู่ไม่หลวมตัวไปทั้งหมดธรรมดาผู้รู้ผู้ฉลาดทั้งหลายนะไอเราจะปฏิเสธสังคมเสียโดยประการทั้งวงก,ก็ไม่ได้ในเมื่อยังอยู่ในโลกอันนี้ มันก็มีสังคมกันนะแต่ผู้รู้ผู้ฉลาดทั้งหลายเพื่อนทั้งมีสติสมบัมปญัญญะคอยระมัดระวังสำรวมจิตใจตัวเองอยู่เสมอมให้มันลืมตัวจนว่าหลงไหลไปตามกระแสของโลกเขาว่าดีก็ดีไปตามเขาว่าร้ายก็าร้ายไปตามอันนั้นเรียกว่าหลวมตัวไปตั้งร้อยเปอร์เซ็นทบทวน พิจารณาเลือกเฟ้นอารมณ์เหล่านั้นไม่ได้เลยอันนี้ท่านเรียกว่าตั้งอยู่ในความประมาทไม่รักษาจิตใจตัวเองปล่อยให้ใจตกไปในทางต่ำและทนี้คนเราจะไม่ให้มันเบียดเบียนกันอย่างไรแล้วท่างคนต่างก็มีใจต่ำลงไป ไม่มีคุณธรรมอันสูงอยู่ในใจเช่นนั้นแหละเมื่อกพังเผอกระทบกระทั่งกันเข้าจึงไม่ยอมให้เอาภัยต่อกันเลยทีนี้ทีแรกก็เป็นมิตรกันดีๆอยู่นี่อันพังเผอเอาไปเอามาแล้วกระทบกระทั่งเข้ามาแล้วกลายเป็นศัตรูกันไปเลยเบียดเบียนกันนุงคออืมเป็นอย่างนั้นดังนั้นโลกนี้มันจึงวนกันอยู่ ด้วยการเบียดเบียนกันเพราะต่างคนต่างก็ปล่อยจิตใจของตนให้ตกต่ำลงไปในทางอกุศลเป็นอย่างนั้นไอ้ผู้ที่ไม่เบียดเบียนกันเพราะต่างคนต่างก็รักษาจิตใจตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมอันสูงส่งคือเมตตากรุณาเขาพเธเจ้าทรงตรัสพาษิตไว้ว่าอาหิงสาปรมาธรรม,มา ความไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมอย่างยิ่งเมตตาปัถมพิตาโลกาโลกอันเมตตาหากคำจุนไว้โลกหมายเอาหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินอันนี้แหละไม่ได้หมายเอาแผ่นดินแผ่นนำ้ำนั้นไม่ได้หมายอย่างนั้น หมายเอามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ที่มนุษย์จะอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ก็เพราะต่างก็มีเมตตาปรารถนาให้ซึ่งกันและกันเป็นสุขไม่ปรารถนาความทุกข์ต่อกันและกันเลยอยู่ร่วมกันทำอย่างไรเราจะมีความสุขสม่ำเสมอไปได้ต่างคนต่างก็ทำต่างคนต่างก็ แสดงออกซึ่งกิริยากายวาจาอันสุภาพเรียบร้อยต่อกันแลกกันเช่นนี้แล้วมันก็มีความสุขสบายใจอยู่ร่วมกันนั่อในพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโลกอันนี้นะอยู่ได้ด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรมหมายคเขามาอยู่ได้โดยสันติสุขนี้นะต่างคนต่างก็มีเมตตากรุณาต่อกันแลกกัน เออเฟื่อเกือกูลกันรู้จักให้อภัยต่อกันและกันไม่ผูกพยาบาทจองเวรกันถัดทำใจได้อย่างนี้แล้วเราก็อยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อนกันนั่นหละพระเจ้าอยู่ในตัดว่าโลกโลกสันนิบาตหมายเอาหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยเมตตาธรรมกรุณาธรรมต่างคนต่างมีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจแล้วเราก็อยู่ร่วมกันไปได้ตลอดอาวสานแห่งชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่คุณควรคิดควรพิจารณาเพราะคนเรานั้นอยู่คนเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแม้ในพุทธศาสนานี่แต่ครั้งพุทธกาลมาเอาเริ่มแรกแท้แท้ภาศาตรดาทรงตัดสรู้แล้ว,วก็ไปแสดงธรรมแก่ภิกษุัญญวคีทั้งห้าที่ฝ่าอิสิปสตันตะมลิกขายวันแขวงเมืองพาราณสีทรงจำมันษาอยู่ที่นั้น เพื่อออกพรรษาแล้วก็ได้สาวกหกสิบองคอ์นั่นแหละพระองค์ก็แนะนำให้สาวกเหล่านั้นจาริกไปเผยแผ่สสาศาสนธรรมคำสอนของพระองค์ที่ท่านเหล่านั้นได้รู้แจ้งแล้วเพราะว่าท่านทั้งหกสิบนั้นล้วนแต่เป็นพระอระหรันต์ พอจากนั้นพระองค์สเสด็จไปอุรุเวลาประเทศทรมานเอาชดินสามพี่น้องกับรบิวารพันหนึ่งให้สำเร็จมรรคผลอรหัตตผลแล้วก็พาสเสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์พระเจ้าวิมิสารได้ทราบก่อทงให้เจ้าหน้าที่ประกาศชาวเมืองราชคฤห์ให้พร้อมเพียงกันไปเฝ้าออพระศาส,าสดา พระองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟังคนสิบสองหมื่นสิบเอ็ดหมื่นก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษตามวาสนาบารมีของตนจิตใจนี้มันก็ค่อยหลุดจากขันธ์ห้านี่ไปทีละน้อยละน้อยไปไม่ใช่ว่าจะพิจารณาเห็นลอยยว่าขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกครั้งอนัตตา เห็นเท่านี้แล้วว่าจะหลุดพ้นไปไม่ได้อันนั้นเป็นความเห็นต่างหากนี่เป็นสัญญาความจำหมายต่างหากไม่ใช่เป็นความรู้ที่ว่าจิตรงวางขันห้าแล้วเพราะเนื่องจากมาเห็นขันห้าเป็นอนิจจังทุกครั้งอนัตาแล้วปรงวางไม่หวนไหวต่อสุขต่อทุก ก็ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายอันนี้จิตรวมลงเป็นหนึ่งลงไปเลยทุกขเวทนาลงไปอันนี้จึงเรียกว่ารู้แจ้งในไตรลักษณะญาณน,นี่ต้องให้เข้าใจอันนี้จังทุกขังอนัตตาในี่ใครก็รู้ทางนั้นเด็กน้อยก็รู้ แต่ว่าจิตมันยังไม่เป็ี่นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นสินั่นแหละมันจะไปปล่อยวางอนิจจังทุกขังอนัตตาได้อย่างไรอะ่ะเมื่อรู้จริงๆมันต้องปรงต้องวางเมื่อรู้ว่ามันไม่เที่ยงแล้วจะไปยึดถือไว้ทําไมเมื่อรู้ว่าขันห้าเป็นทุกข์อะไรอย่างนี้จะไปยึดถือมันทําไมนี่นะ เมื่อรู้ว่าขันหน้านี้เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราบังคับไม่ได้แล้วเช่นนี้นะจะไปยึดถือเอามันไว้ทำไมมันก็ต้องปรงต้องวางลงตามสภาพมันจึงถูกต้องตามความเป็นจริงจึงสมกับว่าไม่ใช่ของเราจริงแล้วปัญญามันก็เห็นแจ้งว่าควรปรงควรวางไม่ใช่ว่าจะมายึดถือเอาไว้ ถ้าคืนมายึดถือเอาไว้ก็เป็นทุกข์เราเปล่าอ,อย่างนี้เป็นทุกข์จริงๆนะจิตใจที่ยึดถือขันห้าอันนี้นยก็เป็นตัวเราของเราจริงจังลงไปแล้วมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนเลยอ,อย่างนี้แหละเพราะนั้นไอ้ความรู้เท่านี้นะมันไม่ใช่ว่า เมื่อรู้เท่าทุกข์แล้วทุกข์จะดับไปเลยจะไม่ปรากฏในความรู้สึกในใจเลยอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคำว่ารู้เท่านี่หมายเอาจิตที่ไม่วันไหวรู้ทุกข์อยู่นะรู้ว่าร่างกายขันหน้านี่เป็นทุกข์แล้วแต่จิตจะไม่วันไหวไม่เสียใจไม่ดีใจไม่ท้อแท้ไปกับความทุกข์ ความแปรปวนของขันห้านั้นใจเข้มแข็งอดกั้นทนทานได้ไม่เสียใจไม่ดีใจกับขันห้านั้นไอ้ยอย่างนี้จึงเรียกว่ารู้เท่าขันหา้าให้พากันเข้าใจดังนั้นเราจะไปทำใจอนแออาศัยแต่ความจำ อันนี้จังทุกขังอนัตตาเท่านั้นแล้วเอามาบริกรรมอยู่เฉยๆพนะอสมควรแล้วเลิกลาไปเสียอย่างนี้ไม่แล้วไม่ไม่สามารถที่จะปรงกระวางขันห้าได้แล้วมันก็จะต้องยึดถือขันห้าอยู่อย่างนั้นแหละตายแล้วก็ต้องไปเกิดกับขันห้าอีกอย่างนี้แหละ ถ้ามันได้ไปเกิดกับขันห้าส่วนละเอียดก็ยังชั่วน้อยถ้ามันเกิดกับขันห้าส่วนหยาบมันก็เป็นทุกข์หลายกว่านี้อีกซ้ำมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ต้องเห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากเพราะว่าการท่องเที่ยวม,มาในสงสารนี่ ผู้ไม่ปฏิบัติธรรมก็อยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบากไม่ใช่ผู้ไม่ปฏิบัติธรรมแล้วจะอยู่สบายสบายไม่มีทางหรอกตัณหามันจูงใจให้หาแสวงหาอะไรต่ออะไรไม่หยุดไม่ยั้งเลยต้องทำการทำงานอยู่อย่างนั้นหามรุ่งหามคำ่ำ แล้วผู้ไม่ภาวนาจิตใจมันก็ถูกกิเลสครอบงําให้มัวหมองเมื่อใจมัวหมองแล้วมันก็ถึงวาระที่ทำบาปมันก็ทำบาปไปไม่กลัวแล้วบาปใจมันมัวหมองนี่ะนะก็ทำบาปไปถึงเวลาจิตใจใจบุญขึ้นมาก็ทำบุญไป แต่ถ้าผู้ใดกิเลสตัณหามันคคอกงาหนาแน่นจริงๆเนั่นมันไม่คิดทางบุญแล้วมีแต่คิดหาทางร่ำรวยเงินทองเข้าของเท่านั้นแหละอ่าเบงั้นผู้เช่นนั้นมันก็ไม่ได้อะไรก็ได้แต่เงินทองเข้าของนั่นแหละเมื่อตายแล้วก็ทิ้งอยู่ในโลกนี่เอาติดตัวไปสักชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้ไม่มีเลย แม้แต่ร่างกายอันนี้ก็ยังทิ้งอยู่ในโลกอันนี้ก็มีแต่กุศลอกุศลเท่านั้นะนำจิตไปเกิดในภพใหม่ในชาติใหม่ต่อไปอีกให้พิจารณาให้มันรู้เห็นอย่างนี้อย่างน้อยเราก็ภาวนาละบาปอากุศลให้มันได้ให้ใจตั้งมั่นอยู่ในกุศล